หลายรอบใช่ไหมคะมีคนจีนเยอะ ทำไมเหรอคะแต่เขารู้อยู่แล้วว่าเรารัก
ตอนนี้ยังไม่ป่วยนะตอนนี้ไม่แก่
กว่า ไม่ได้ กว่าไม่ได้ บอกว่าหน่อยที่แบบว่า
เยอะกว่าเดิมมากๆค่ะ เยอะกว่าเดิมมากๆเยอะมากค่ะ
มีคนมาให้กำลังใจ มี
เยอะมากใช่ค่ะคุยเรื่องเรียนเรื่องอะไรเราจะไม่ได้
ก็เลยบอกว่าไงนะครับก็บอกว่าบอกตามเพจเลยใช่ไหมครับ อ๋อบอกตามเพจใช่ไหมครับ
พอเราได้ยินตอนนั้นแล้วเราบอก
ขออนุญาตเชิญออกจากร้านนะคะคือไม่อยากให้สถานที่ตรงนี้เป็นที่ชุมนุม คือคิดต่างพี่ไม่ว่านะคะแต่คุณต้อง มีก็คือพูดอย่างในเพจคุณต้องรักสถาบันเพราะที่เนี่ยรักสถาบันนะคะ
เขามีอาการไหม
เขาไม่มีเขานอบน้อมเขาออกไปโดยปกติเลยค่ะเขาไม่มีโต้แย้งไม่มีเถียงเราบอกเออพี่ไม่ใช่นะหนูมาทานหนูคุยเรื่องเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีแต่เขาออกไปโดยปกติแต่ช่วงเย็นๆนะคะก็จะมีไปโจมตีเราใน เพจร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเอาเหรอ เขาใส่นม
สินเสมอ
อาจารย์ได้เข้าเฝ้ามั้งครับ
ค่ะ
อาจารย์ได้
คุณต้องเตรียมของเยอะหน่อยคนชอบมากินเยอะ
หนูไม่คิดว่า ตุ้มเลย
แล้วก็ยังเทิดทูนแล้วก็ยังแบบเหมือนกับจะไปนักการเมืองอ่ะมันใบไม้ผลัด เป็นราชวงศ์เบื้องหลังเป็น
คือ
ไอ้นี่
ก็เฉย แต่ในขณะที่แบบ
เราก็บอกว่าเราอธิบายลงไป
แต่อยากให้เข้าใจว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะเราอาศัยพื้นที่ที่นี่อยู่ ซึ่งเราก็จะให้เกียรติสถานที่ตรงนี้คือเราไม่อยากให้เขาเข้ามา ชุมนุมในสถานที่อย่างนี้ค่ะคือชุมนุมได้คิดต่างกับเราก็ได้เราไม่เป็นไร เราต้อนรับลูกค้าทั้งสองจุด สองฝ่าย แต่ทีนี้มันถ้าเราไม่ห้ามเลยอะค่ะเขาก็จะมีเหมือนอาจจะเข้ามาอีกอะไรเงี้ยเราก็ เหมือนจะกันตรงนี้เอาไว้ก่อนก็เลยต้องขออนุญาตแบบว่า เชิญเขาออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ ถ้าคิดต่างอะไรเงี้ยพี่ไม่ว่านะคะแต่ถ้า คิดเหมือนกับไม่ดีกับสถาบันอะพี่เป็นคนรักสถาบันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราก็คือเป็นตัวแทนของคนไทยคนหนึ่งซึ่งพอได้ยินนักเรียนพูดอย่างนี้เราก็รู้สึกไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่ ก็ ไม่ค่อยดีนะคะ
อืม
เป็นใครก็คงจะรู้สึกเหมือนกันอะ
อืม ทีนี้พี่อยากมีจุดยืนพูดอะไรกับคนที่จะมาใช้บริการกาแฟร้านเราบ้างเด็กนักเรียน
คือจริงๆแล้วที่นี่ก็ยอมรับ ลูกค้าทุกๆฝ่าย
อืม
คือทุกคนเข้ามาทานได้ ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันแต่ก็ มาทานดีกว่า <laughs> อย่ามาให้เราดึงเราไปอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่า
อืม
จุดยืนเราก็คือเรารักสถาบันแค่นั้นเอง
อืม คือเราก็พร้อมบริการ
ทุกๆคนใช่ค่ะเราไม่คิดว่า
ทุกๆคน แต่ว่าอย่าเอา
เราไม่เคยไล่ใครออกจากนอกร้านเลยค่ะครั้งนี้คือครั้งแรกแล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ
อืม
ที่เราจะต้องมา ทำไมเราต้องไล่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นงานบริการเรารู้อยู่แล้ว
อืม วันหนึ่งเรากลัวไหมว่าเราจะโดนบอยคอตกับตัว
ไม่กลัวค่ะ
อืม
ไม่กลัว
เรามั่นใจว่าเราทำถูกต้อง
ใช่ค่ะเราไม่กลัวเราไม่กลัวว่าคืออย่างที่บอกคือ ขอให้ร้านเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าถ้าร้านเจ๊งเราต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ย
มีทัวร์ลงไหมครับตั้งแต่หลัง
ตอนนี้หลังจากโพสต์ไปมีทัวร์ลง
มีทัวร์ลงในเพจค่ะ
อืม
แต่ว่า เรื่องที่เขาจะมาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะ
อืม